ฐาน
อธิษฐาน
เบญจศีล
เบญจศีล
ห้าประการ
ห้าประการ
เพื่อจะรักษาให้ดี
เพื่อจะให้ดี
ไม่ให้ขาด
ไม่ขาด
ไม่ทำลาย
ไม่ทำลาย
ณวันนี้
ณวันนี้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะได้ทำพิธี
จะได้ทำพิธี
อันเป็นมงคล
อันเป็นมงคล
กวนข้าวมธุปายาส
กวนข้าวมธุปายาส
เพื่อจะถวาย
เพื่อจะถวาย
องค์สมเด็จ
องค์สมเด็จ
พระสัมมา
พระสัมมา
สัมพุทธเจ้า
สัมพุทธเจ้า
พร้อมหมู่พระสงฆ์ทั้งหลาย
พร้อมหมู่พระสงฆ์ทั้งหลาย
ในที่นี้
ในที่นี้
ขอความเป็นมงคล
ขอความเป็นมงคล
สวัสดี
สวัสดี
จงมีแก่ข้าพเจ้า
จงมีแก่ข้าพเจ้า
ในการทุกเมื่อเทอ
ในการทุกเมื่อเทอญ
อัญชลี
อัญชลี
วันทา
วันทา
อภิวาจะเจอหม้อนะ เอาเอาเอานมใส่หรือยังเอานมใส่หรือยังเอานม
พี่น้องเพิ่นเริ่ม เพิ่นเริ่มกวนข้าวทิพย์พี่น้อง
ทุกคนหันหน้าไปทางโน้นก่อน หันหน้าไปทางโน้นนะ
จะเข้าถึงเรียกว่าเขา ให้เรียกลูกเต้าโบราณเลนมาปังเรียกยาในมีมาต่อโอ้ประสานกันของแนวไหนยาในพาโลกห้าพยาไทยในนี้
หน่อยนึง
นี่หมอเดียวนี่บอก คันนิโลค่าเขาให้ได้
ใช่หลายใช่หลาย
จะเบิ่งจะเบิ่งอันนี้เดี๋ยว เดี๋ยว ไปจะไปหม้อโน้นอย่าใส่เยอะใส่ใส่ไปทีละหน่อยก่อนเพื่อทำพิธี
ขออนุโมทนาให้ทุกท่านมากขึ้นด้วย เรื่องผลหมากหากใหม่มากหลายแล้ว เพื่อว่าการศีลทานศีลสร้างบารมีศาสตร์ของเท่าคือจะเข้าน้ำตนบ่ห่างว่าว่างเป็น เป็นหรือ บ่ไม่ บุญทาง
มาทำมันปู่ไหมมีจับเร็วจับไปไม่ตั้งขึ้นลูกตั้งขึ้นมาลูกมา
มานี่หงนะ เอาเอาผู้หญิงมา เอาให้ผู้หญิง สามคนต่อละหม้อเอา เอา เนี่ย เอาสมัคร
มาหม้อนี้
สมัครหม้อนี้ กับน้องเนี่ย
ไปเร็วไปเร็ว
เอาเอาปืนนี้ออกไปเนี่ยปืนมันนี้ออกไป
มามารับไม้มารับไม้ด้วยครับ
เอา เอาไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว รอ
เอาลงแต่แม่เดี๋ยวไฟจะไม่หม้อนี่นะ
พี่น้อง
ตอนนี้ยังจัด ผู้ที่กวนข้าวทิพย์ใส่กับหม้ออยู่พี่น้อง หลวงพ่อเพิ่นกำลัง พา
มันจะหักกับตัวนี้
กันเตรียม
ยังไม่ให้ใครไปนั่งรอ เอาตัวใส่ยัดตัวนะพระนะ
เป็นธัญพืชพี่น้องของที่
เลื่อนมาบอกไหนอ่ะ มันควัดไปหาก็เลื่อนหา
ของที่เอามาลงในในนี่เป็นเป็นเป็นธัญพืช
เออใครจะเปลี่ยนก็มาใครพักเหนื่อยพักแล้วก็มาเปลี่ยนครู
เปลี่ยนครูเด้อ
ช่วงแรกๆเพิ่นก็ใส่หญิงพรหมจรรย์คน ก่อนเปิดงานพี่น้อง หลังจากแล้วก็ ที่ใส่หญิงพรหมจรรย์ อย่างเดียวก็บ่ได้ก็ต้องได้เปลี่ยนหญิงพรหมจรรย์พี่น้อง นี่ฟังเลยพี่น้อง
ถ่ายรูปให้หน่อยค่ะพ่อ
ตอนนี้ เริ่มเหนื่อยแล้วพี่น้อง
เอาแนวนอนค่ะ
เพิ่นเพิ่นว่า
เอาแนวนอน
เป็น เพิ่นใส่ฟืนดัง เพิ่นเอาของลงเรื่อยๆ
มันควันค่ะ มันควันก็เลยหลบค่ะ
โอ้ไฟแห้งบ่
ใส่น้ำเนี่ย
โอ้ เริ่มเริ่มหลายเริ่มเหนื่อยแล้วพี่น้องเริ่มเหนื่อยแล้ว
หายแต้มไหมไม่หรอ
พี่น้อง เพิ่นว่านมก็ใส่เนยก็ใส่
มันยังนะแม่บ้านน้ำ น้ำตาลบอก ใช่ มัน มัน มันแก้วนะบอกมันเทศ
มันเทศมันแก้วภาษาเฮาว่าฮ้องมันแก้วพี่น้องมันเทศอิหยังอันดำๆ
อันนี้ อันนี้ข้าวกล้ามบ่แม่
ถั่วดำพี่น้อง
ถั่วดำอันนี้ถั่วดำใส่ถั่วดำน้ำ
ถั่วดำพี่น้อง
ใส่ทุกอย่าง
อันนั้น มันอื้อ
อันนี้ยังเป็นมันคือเก่า
โอ้มันมันแก้วอยู่
ตัวนั้นแม่ยังนะแม่ อัน ถั่วเหลือง ถั่วเหลืองใส่ถั่วเหลืองอีกใส่หลายอย่างเนี่ยจ้ะ
ถั่วเหลือง เริ่มหนืดแล้วพี่น้องบัดเริ่มหนืดแล้วบัดนี้
อันนี้กล้วยบ่แม่บ้าน
กล้วยพี่น้อง
ตามด้วยกล้วย เออ หมอนี่เป็นจะหมอนี่เป็นจะได้ว่าอยู่นี่ ถั่วดำตามด้วยถั่วดำอีก
ถั่วดำพี่น้องถั่วดำ
หมอนจะแล้วกว่านู เจ้าติดตามต่อต่อไปเจ้าบ่เสือเถอะเบิ่ง
อันนี้ฟักทองด้วยนี่เด้อ
อันนี้ยังน่ะ
ฟักทอง
ฟักทอง
ใส่มะเขือ
ฟักทองขึ้นมาอือมาอือพี่น้อง
มะเขือกับใส่ ใส่ทุกอย่าง
มาอยู่น้ำยายนี่เลยบอก
อันนี้ใส่มะเขือ ใส่ฟักทอง
เติมน้ำลงไปเดี๋ยวมันก็
เอาเอาเนยลงไปมันเลยออกเป็นน้ำเหลืองๆ
ฮะ
ตัวนี้ยังบ่บ่เป็นสีเหลืองพี่น้องแต่ว่าตัวนี้ ตัวนี้ ผู้ใหญ่นี่เริ่มใส่กะทิแล้วตัวนี้พี่น้อง อันนี้ใส่กะทิกะทิ
เออ
เดี๋ยวหน้าเตา
ใส่เนยเนยก็ใส่ ใส่หมดถุงเลยบอกแม่ว่าน
หือ ออกเดี๋ยวขอเปลี่ยนชุดเลยล่ะ
ขอเปลี่ยน
ขอเปลี่ยนใช่ละผู้เฒ่าใช่ละ มาแม่ เดี๋ยวเด้อดีล่ะเด้อเดี๋ยวรอเพิ่นก่อน มาเปลี่ยนนางน้อยเนี่ยเด้อเพิ่นเมื่อยแล้วเด้อ
หนูขอเปลี่ยนตัวแล้ว
ผู้ใดผู้ใดคิด ผู้ใดคิดว่าเจ้าของเป็นสาวพรหมจรรย์พรหมจารีน่ะมา
นี่เด้ แม่อย่ากวนอยู่บ่ นี่เด้
มาเด้อนางเพิ่นเมื่อยแล้วมาเปลี่ยนมาเปลี่ยนลูกนี่มานี่มามาเอาบุญนำกัน บ่เลี้ยวง่ายปานใดเด้
พี่
ช่วงนี้เด็กน้อยก็เริ่มแล้วพี่น้องเริ่มอ่อนแรงแล้ว ห้องหาตัวซอยแล้วพี่น้อง มันบ่ได้เลี้ยวง่ายเด้พี่น้องมันใช้เวลาอยู่ โดนเติบเด้ เพราะเนี่ย รุ่นสาวซ้ำน้อย คนบ่ได้พี่น้องแห้งแห้งบ่ถึง ต้องใช้ สาวรุ่นใหญ่คนนี่ นี่พี่น้องเริ่มแล้ว เริ่มสิได้แล้วพี่น้อง มันเป็นข้าวมัทุปายาสเด้พี่น้อง ข้าวมัทุปายาส อีกอย่างหนึ่งครับก็ฮ้องว่ากวนข้าวทิพย์พี่น้อง กวนข้าวทิพย์ ไฟแห้งบ่พุ่นน่ะ
เพราะต้องแรงกว่านี้หน่อยมันเพราะมันอันนี้มันใกล้มันมันจะได้แล้วใกล้จะได้แล้ว
โอ้ ไฟต้องแรงเนาะ โอ้ใกล้จะได้เนาะ แล้วว่ามันใหม่เด้เพิ่นว่า อืม อย่าอย่าเลงไฟอย่าเลงไฟ ให้เออ มันมันสีใหม่เพิ่นว่า
คนที่ไม่บอก
แม่นาย
ไม่ไม่คนบอก
แม่นาย
มันสีใหม่ฮอดคนเพิ่นแล้ว
อันโทรศัพท์ปลดล็อกให้ข่อยแน่ใช่ข่อยแน่
เพราะว่าใหม่แต่เขาแล้วใหม่คนเพิ่นแล้ว
ตัวผู้เบา
หึ
เออ
ว่า หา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 ผู้เปลี่ยนแล้วบัดนี้
คุณแม่เมื่อยแล้วเด้
พอใหญ่ตังคือบ่มาวันน่ะ
คุณแม่เมื่อยแล้วคุณแม่
พ่อใหญ่ตังเราอยู่เขา
พอใหญ่ตังไปอยู่ไสบ่ โอ้ อืม
ไปอันนั่น
ผู้ใดอันยังมีแห้งหลายๆเขามาเปลี่ยนเพิ่นเด้อ ตอนนี้สู้บ่ไหวแล้วหมดแห้งแล้ว
เนี่ยคือกัน
อืม
ก่อน
ก่อนเขาทิพย์พี่น้องต้องใช้เวลาโดนเด้พี่น้อง
สามโมงแรกผมว่าจังจะแล้ว
อ่า
เออ
ฮะ
สามโมงประมาณ
สามโมงเลย
ไม่
สามโมงแรก
สามโมงแรง
เออ
ผู้กวนสิบ่สลบสลายไปบ่
เพื่อสิได้เนาะ ไม่ธรรมดา
เออเพิ่นว่า
เพื่อมันสิแข็งเนาะ
เออ
เพิ่นว่า
เพื่อมันสิเหนียวออกจนมันเหนียวเหนียวแม่นบ่
บัดมันเหนียวเขาก็นี่ผู้เจ้ามาสิกวนไป
บ่
นี่ถือว่ามันนั่นไปเลยนี่
เหนียวเหนียวแบบกะละแมนี่แม่นบ่
นี่ นี่เพิ่นเพิ่นว่าช่วงนี้ยังยังคึกคักอยู่พี่น้องผู้กวน
บัดมันเหนียวเขา เจ้าสิกวนได้ที่เหนียว
มันสิเหนียวเนาะมันสิติดใหม่นำแม่นบ่แม่
โอ้
แห้งล่อดอคุณได้จังสู
รอต้องเรียกหารอดอเนาะ
รุ่นรุ่นนี้ไม่แต่สีแดง
รอดอมาบ่บ่รอดอ รอ รอดอบ่รอดอเด้อผู้ใดอยู่แถวใดก็กำลังผู้ชายแหม อันมาซอยเพิ่นแหน่เพราะว่าเดี๋ยวนี้บ่ไหวแล้ว เพิ่นบ่เรียกแล้วว่า เพิ่นบ่ได้ตอนนี้สาวสาวพรหมจารีอ่อนล้าแล้วพี่น้อง
สาวพรหมจรรย์
<laughs>
สาวพรหมจรรย์พงเมื่อยแล้ว ไอ้พรหมจรรย์ว่อนเข้าไป
เออ สาวพรหมจรรย์ไปบ่รอดแล้วบ้านนี้
สาวพรหมจรรย์พงมาเด้อทุกคน
มาแม่มาแม่มาเปลี่ยนเพิ่นแน่นี่เนี่ย สาวพรหมจรรย์บ่ไหวแล้วนี่ ล่าแล้วล่าแล้วคิดว่าเป็นสาวพรหมจรรย์ละมาทั้งพี่เด้อ เออ มันจะได้ไปเออตำรวจได้เนาะเจ้าหน้าที่ ช่วงนี้มันบ่มีอันผู้โจรผู้ร้ายดอกพี่น้อง ต้องการกำลังทั้งหลาย เพราะว่าเดี๋ยวนี้สาวพรหมจรรย์บ่ไหวแล้ว อันนี้พี่น้อง แห้งเหนียวแห้งตัวนี้พี่น้อง
เอาผู้ใดบ่ยายบ่ได้ภาพก็เทศเอาเด้อไม่หวานได้ภาพไปเอามากล้องมา
เหนียว เออ บ่
เดี๋ยวปีหน้าบ่มีได้
บ่
นี่ก็ยาดอกคุณกล้องใหญ่ข่อย
บ่
กล้องใหญ่ข่อยนี่อยู่คู่
อ่ามันเล่นสองอันเลยดีกว่า
บ่ บ่
เห็นอยู่คู่มองดอกกล้องข่อย
ไม่ยังว่าสัญญาณเบิดบ่
มันเล่นอยู่สองอัน
จันก็เบิดแห้งแล้วล่ะ
พรหมจรรย์เหลือหน่อยจะ
สาวพรหมจรรย์เบิดแห้งแล้วเด้พี่น้องเด้อขอกำลังซอยหน่อยเด้อพี่น้อง ถอยไฟออก มันสิไหม้หม้อ พี่น้อง เพิ่นกวนเขาทิพย์กวนมัทุปายาตไฟผัดแห้งโพดพี่น้องเบาๆเบาๆ สาวพรหมจรรย์เบิดแห้งแล้ว เอาฟังพี่พี่น้อง ฟังนี่เด้อเออฟังนี่ปกติบ่เป็นหยังตัวนี้
หนู
ไฟบ่แห้งตัวนี้ไฟบ่แห้งยังสู้ได้อยู่ น้ำเพิงพี่น้องใส่น้ำเพิงลงไป แต่ตัวนั้นอันตรายพี่น้องตัวนั้น ไฟแห้งเกิน อ่าอยู่ทางวัดป่าเจติยานุสรณ์นะพี่น้องเด้อเพิ่นกวนข้าวทิพย์พี่น้องอีกอย่างหนึ่งเพิ่นเรียกว่ากวนข้าวมัทุปายาตพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นว่า ใส่สาวพรหมจรรย์ ใส่พรหมจรรย์
เปลี่ยนหลายชุดแล้ว
โอ้เพิ่นลงน้ำเพิงแล้วพี่น้อง
มีแต่สาวพรหมจรรย์
บ่
แต่ว่าแม่นเราคุ้ม
เพิ่นว่ากวนเขามัทุปายาตนี่กวนข้าวทิพย์นี่เพิ่นว่าเพิ่น เพิ่นเพิ่นใส่ สาวพรหมจรรย์กวนว่าซั่น แต่ว่าสาวพรหมจรรย์มันบ่ไหวพี่น้องเด็กน้อยมันสู้สู้แห้งบ่ได้ต้องใส่ ผู้เฒ่ามาสู้ต่อย มาฟังพี่ กวนจักแห้งบ่แห้งจนไม่พายหัก
มันเหนียว
ไม่พายหักมันเหนียวแห้งพุ่นบ่
มันเหนียว
โอ้ ฟังนี่ ที่แต่สาวพรหมจรรย์ล้วนๆเลยพี่น้อง
ด้วยแล้วแถมยังอีกตั้งหากจนเผา
พรหมจรรย์จนเฒ่าดิ
อันนี้พรหมจรรย์รุ่นแรก
รุ่นแรกรุ่นแรกรุ่นแรกพี่น้อง
รุ่นแรกครับ
สาวพรหมจรรย์รุ่นแรกพี่น้อง
เบื้องเบื้องการกวนเพิ่น
เออเบิ่งเบิ่งลีลาการกวนเนาะ เพิ่นกวน เข้ามัทุปายาตพี่น้องกวนเข้าทิพย์ ในงานกฐิน
ผมนะ
จุลกฐินทั้งงานวัดป่าเจติยานุสรณ์พี่น้องทางบ้าน ทุ่งเปื่อยฟังแดงหาราดดนอันนี้นะพี่น้อง ที่แรกๆกับสาวพรหมจรรย์นี่แหละพี่น้องกวนแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันมัน
หมอมันบ่ฮ้อนปานใดเด้อล่ะมาจับลงไป
จับยังสิปงซะบ่
มามาผ่าอยู่ข้อ
บ่สิปงซะบ่
บ่แล้วสิเอียงเพิ่นนี่
มันเป็นหยังล่ะ
เอามามันเอียง
โอ้ยเอียงหมอพี่น้องเอ้ยบาดที่ไหนบาดอย่าไปงัดมันมันขวมเด้ ไปแม่ไปแม่
เอาผ้าเจ้าน่ะมา
โอ้ยผ่าแห้งเนาะ เป็นหมอเอียง
เฮ็ดนาได้อยู่ก็ได้บุญได้ใส่ ไปอยู่บ้านนะยายไปอยู่บ้านนี่ละ เอาไปบ่ได้มาใกล้จะเอาไปกินจบไม่ได้แล้วก็เมื่อ
เขียงคันเนาะ นี่ก็สาวผู้มาจันรุ่นแรกคือกันพี่น้องนี่ก็ได้
รุ่นแรกค่ะรุ่นแรกอันนี้
เป็นสาวผู้มาจันรุ่นแรกแข่งขันดีอยู่พี่น้อง สบายเพิ่นว่าบ่ายสามโมงเพิ่นจังได้ปลงนั่น บ่ได้ปลงง่ายเด้
มองได้งานนักงานนั่นหลังนี้ มน มาความพ่อมามัด
ตัวนี้ตัวนี้น้ำมันมันดี
ถือสุดบ่
เออ
แต่ว่าตัวนั้นใหม่เด้ตัวหุ่นใหม่เด้
ไม่ไม่เบิดติดเบิด
ไม่มอพี่น้องตัวนี้ได้การอยู่
ตัวนี้หม้อดีกระทะก็ดี
ไฟก็บ่แห้งปานใดนี่หม้อนี่มันไฟแห้งพี่น้องฟังพี่ มาเบิ่งข้างพี่พี่น้อง ถอยออกเด้อไฟแห้ง เออกลับมาเป็นปกติแล้วบัดนี้ หมอนี่ก็สาวพรหมจรรย์รุ่นแรกคือกันพี่น้อง
ไปดูแลหาหมอคนนั้น นี่แหละเจ้าเอิ้นยูทูบเบอร์นี่ไปยูทูบเบอร์นี่มันเฮ็ดหยังนี่
ต้องใส่สาวพรหมจรรย์เด้ เออนี่เดี๋ยวมันได้ตัวเปลี่ยนเลย
จะเอาด้นซะละเอาด้นมันออกนี่เอาด้น
เอาล่ะ
เอาไปมอดเนี่ยมันกว้าง
รุ่นไหนล่ะ